สวัสดีครับเข้าสู่ช่อง อี คิว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อิคคิวพาซนนะครับ อันนี้เราก็จะไป วันนี้ก็จะ อิคคิวพาซนเสนอ อิคคิวพาซน ตอนนี้ก็จะเป็น ไปอยุธยาครับเป็น อิคคิวพาเที่ยวภาคหนึ่งนะครับ เราจะมาขึ้น บี ที เอส ก่อนครับแล้วก็ไปพหลโยธินนะครับ เออ ครับเราจะไป ให้อาคาเท้าก่อนเลย เดี๋ยวไปซื้อตั๋วนะครับทุกคน เหนื่อยครับ อาจจะพูดไม่ดังนิดนึงครับเพราะเสียงรถข้างล่างดังนะครับ แม่ครับ พหลโยธินมันต้องลงห้าแยกลาดพร้าว
ไม่ใช่ไงแล้วที่บอกไปบางซื่อได้
เออลืม พูดผิดเฉย
ลงตรงนั้นเดี๋ยวนั่งแท็กซี่ไป
ลงลงลงไหนนะ
ลงให้แยกลาดพร้าว
นั่งแท็กซี่ไปบางซื่อเหรอ
ใช่
โอเคครับ
ซื้อตั๋วไหน
ที่เครื่องจำหน่ายตั๋วอยู่นี่ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติก่อนครับ แล้วก็ทางครับไปครับ
ซื้อเองหรือว่าไง
ซื้อ สามสิบบาทครับ
จ่ายเป็นเงินสดหรือบัตรแล้ว
ที่สุด ราคาบัตรโดยสาร สามสามสิบบาท ครับเดี๋ยวเขาเจอกันบนรถไฟครับ โอเคครับทุกคนไม่ได้ตัดภาพไปเจอไม่ได้ตัดภาพไปเจอกันบนรถไฟนะครับ แล้วก็นี่ซื้อตั๋วมาแล้วครับนี่ ลงห้าแยกลาดพร้าวแล้วก็ต่อแท็กซี่ไป บางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เบอร์ทำไมนะ นี่ครับ นี่ครับแกะบัตรโดยสารไปครับ นี่ บัตรโดยสารเราจะไป ทางนี้เคหะ
ก็ใช่ไง
ไปต้องไปทางเคหะไปทางเคหะครับคน ถ้าจะไปคูคตเนี่ยมันจะไปคูคตนะครับ ถ้าเราไปทางเคหะมันจะไปห้าแยกมันจะผ่านห้าแยกลาดพร้าวนะครับ เราจะไปทาง เคหะครับ ครับขึ้นบนชานชาลาแล้ว ครับคน คน
รอ
ใช่ครับ
ไม่ทันละไม่รอ
ทันละไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ สู้นะสู้กัน มาแล้วรถไฟคันนี้ไปแล้วครับ ยังไม่ได้ขึ้นนะไม่ทัน ไม่ใช่ว่าอะไรนะครับคนไม่ทัน โอ้โห อะไรอะไรครับเนี่ยไม่ทันเนี่ยโอ้ย เก็บเก็บเงินก่อน บัตรก่อน แล้วนี่เป็นตั๋วโดยสารของเขานะครับหน้าตาบัตรโดยสาร บี ที เอส นี่ก็เป็นบัตรประมาณนี้ ก็ใช้แบบอันนี้เที่ยวเดียวนะครับ ช่วงนี้ก็จะสังเกตว่าช่วงนี้ก็จะหันมาทำ YouTube มากขึ้นนะจะโฟกัสแล้ว แล้วก็คลิปนี้นะครับอย่าลืม ถ้าใคร ถ้าใครชอบไปอยุธยาเหมือนผมขอคนละ ขอคนละ ขอคนละหนึ่งหมื่นไลค์นะครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบขึ้นรถไฟ อันนี้คือผมมาขึ้น บี ที เอส แล้วก็ไปห้าแยกลาดพร้าวนะครับทุกคน แล้วก็จะต่อแท็กซี่ไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับทุกคน หรือสถานีกลางบางซื่อนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะนั่งรถไฟครับรฟทนะครับไปอยุธยานั่นเองนะครับทุกคน รอบนี้ไม่ทันแล้วเจ็ดโมงครึ่งเดี๋ยวก็รอรอบต่อไปนะครับอยุธยามีทุกเที่ยวครับภาคอีสานกับเหนือนะครับ แม่มันมีทุกมันมีทุกรอบแบบแม่มันมีไปอีสานกับไปเหนือ ผมอาจจะขึ้นได้ขึ้นขบวนไหนก็ไม่รู้
ยืนรอไหมหรือไง
อะไรนะ
จะยืนรอไหม
นั่งรอก็ได้นั่งรอเถอะเดี๋ยวรถไฟมันก็มา มาเดี๋ยวใกล้มาแล้วรถไฟ วันนี้เราก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ผมโรงเรียนผมหยุดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับหยุดสี่วันผมเลยได้มาครับวันนี้ วางแผนกันไว้นะครับวางนั่งไว้ตั้งนานแล้วเดี๋ยวจะไป เนี่ยก็นะพ่อผมบอกว่าจะไม่ไปที่กรุงเทพอภิวัฒน์ละเราจะมาซื้อตั๋วที่นี่แทนเลย แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลา ต้องกับบัตรโดยสารครับ บี ที เอส ไฟฟ้าขึ้นมาเลย รถไฟมายังครับ ยังไม่รู้เลยว่ารถไฟมายัง ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆครับตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่โมงครับตอนนี้ ทุกคนครับ เป้าหมายของผมก็ ตอนนี้ขอเป้าหมายเดียวคือหนึ่งล้าน ตอนนี้ก็จะ คือเป้าหมายคือหนึ่งล้านซับนะครับทุกคนก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้แหละประมาณเจ็ดโมงกว่าอากาศก็จะดีนะครับทุกคน อากาศดีมากครับทุกคน ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับ รถไฟมาอย่างครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นที่สถานีสะพานใหม่นะครับนี่ นี่ครับ สะพานใหม่ครับเห็นกันหรือเปล่าครับทุกคนนี่ นี่นะเดี๋ยวก็จะ ไม่ได้ตัดภาพหรอกเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะไม่ตัดภาพก็ได้นะครับเมื่อกี้ที่ไม่ขออภัยไม่ได้ตัดภาพ เมื่อกี้ค่าโดยสารถูกมากครับทุกคนสามสิบบาทจ่ายไปสี่สิบบาททอนก็สิบบาท <laughs> ดีอ่ะแล้วทุกคน รถไฟเดี๋ยวนี้ดีถูกดีครับทุกคนไปอยุธยาถูกกว่านี้ครับทุกคนยี่สิบบาทครับ ทุกคนครับชานชาลาที่สองรถไฟมาชานชาลาที่สอง นี่ครับให้ดูไปครับ นี่ชานชาลาที่สอง นี่ครับ รถไฟมาพอดีเลยครับนี่ครับวนเรามาพอดีเลย ขึ้นรถไฟนะครับทุกคน มาพูดรถไฟกันครับ เดี๋ยวเจอ โอเคทุกคนมาถึงห้าแยกลาดพร้าวแล้วนะครับ ถึงห้าแยกลาดพร้าวแล้วนะครับทุกคนตอนนี้
ยืนนี่คิวยืนเดี๋ยวแม่ยืนตรงฝั่งนี้อ๋อเผื่อมีใคร
ตอนนี้เรามาถึงห้าแยกลาดพร้าว
นิ่งนิ่ง
ถึงห้าแยกลาดพร้าวแล้วเอา
อยู่ตรงนี้เผื่อใครเขารีบเขาจะได้เดินออกไป
เนี่ยเหรอ
มาตรงนี้คิวอ่ะ มามามาไปซื้อหน้าไฟเลยนะ
ไปเลยครับ ครับทุกคนว้า เราจะนั่งแท็กซี่ต่อไปที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับหรือสถานีกลางบางซื่อนั่นเองนะครับทุกคน นะครับนี่แกนแบบนี่ครับ สอดบัตรโดยสารออกแล้วครับ เราจะไปที่กรุงเทพอภิวัฒน์กันนะครับ เราจะทำการเรียกรถแท็กซี่นะครับ
ตามเปิดแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
เอาวะหรือไม่เอา
อ่า มันจะมีมันก็มีทุกรอบอะ
เอาไหม
เอาครับ แวะซื้อสตาร์บัคก่อนนะครับทุกคน ไม่ มาเอาไปซื้อเสร็จ ซื้อเสร็จแล้วรีบออกมาเลยนะ ไม่เปิดนะครับ
เปิด
อ๋อ
เปิดใช่ไหม
ครับทุกคน
พี่คิวเอาอะไร
โกโก้เหมือนเดิมโกโก้ปั่น
นั่งรอแม่ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวแม่มา
นะครับเราไปซื้อน้ำกินกันครับที่สตาร์บัค มาด้วย พอเราซื้อเสร็จเราก็รีบออกเลย เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
เอาแก้วกลางค่ะ
อันนี้อันนี้คือผมกินอันนี้อยู่
อเมริกาโน่เย็นแก้วกลางนะ
แก้วกลางมันไซส์ไหน
แก้วกลาง
เฮ้ยเอา
เล็กเกเด
เอาเล็กได้ปะ
เป็นแก้วเล็กได้
อันนี้ของไอคิว
เออเนาะ แล้วก็ช็อกโกแลตชีสแก้วใหญ่
ปั่นแก้วใหญ่ได้ค่ะ
แล้วก็ชีส
สตาร์บัคปั่น
เป็นสองรายการนะคะ
ใช่ค่ะ พี่คิวครัวซองอะไรเอาไหม
ขนม
ไม่เอาไม่เอาครับ
ไม่เอาค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
โดนัทเคลือบน้ำตาล เหมือนคิดไม่คิมปะ
ฮะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาแค่นั้นแล้วค่ะ
เหมือนคิด เออแค่นั้นแหละ แล้วก็จะไปเราไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับรอบเจ็ดโมงสี่สิบห้าไม่ทันก็ไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวเจอกันบนแท็กซี่ครับเดี๋ยวไปเจอกันบนแท็กซี่ครับ โอเคครับทุกคนไม่ได้ตัดภาพไปที่แท็กซี่นะครับ เราคนเดี๋ยวเราจะรบกวนเขานะครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ นะครับ ครับเดี๋ยวเข้าไปเจอกันตอนซื้อตั๋วนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงคิวแล้วนะครับ ที่จะซื้อตั๋วแล้ว
วันนี้เจ็ดเจ็ดห้ารถด่วนออกแปดโมงสี่ห้าขึ้นแรกเป็นจองออนไลน์นะคะ ประตูบีซ้าย
เราจะไปอยุธยานะครับทุกคน แม่ผมบอกเองนะ ไปอยุธยาครับ อยุธยา
อยุธยาแปดโมงสี่ห้าตั๋วยืนนะคะกี่ท่านคะ
สองท่านครับ
บัตรประชาชนสองใบคะ
ไหนคิวด้วยครับ สี่สิบบาทสองคนสี่สิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วถ้ามันมันมีที่นั่งสมมติว่าสมมติมีที่นั่งเราก็นั่งได้ใช่ไหม
ได้ค่ะแต่ถ้าเจ้าของที่ที่ต้องลุกให้เขานะเพราะตอนนี้คือที่เต็มแล้ว
อ๋อ
And the
สี่สิบบาทจ้า มาได้เลยค่ะ
ฮะ แล้วส่วนใหญ่มันเต็มไหม
ก็น้อยวันค่ะช่วงนี้คนเดินทางเยอะจากคนจองเป็นระยะไกลมันก็เลยเต็มใช่เดินทางวันนี้ขบวนเจ็ดห้ารถด่วนออกแปดโมงสี่ห้าลงอยุธยานะคะเป็นตั๋วไม่ระบุที่นั่งรอรถประตูบีซ้ายมือเลยจ้ะ
ครับ ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ช่องหกค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็ไปเจอกันบนรถไฟ ไม่ได้ตัดภาพไปเจอที่บนรถไฟครับ นี่เราได้ตั๋วมาแล้วครับ นี่
รอตรงไหน มันไปกินข้าวที่นู่นเลยไหม
ที่นู่นทีเดียวเพราะว่ามันออกแปดโมงสี่สิบห้า ถึงเก้าโมงสี่สิบเอ็ด นี่นะครับนี่ รถด่วนเจ็ดสิบห้ากรุงเทพอภิวัฒน์มาทางอยุธยาครับทุกคน ก็ขออภัยครับที่กดหยุดภาพไปเมื่อกี้นะครับ ขออภัยนะครับ ขออภัยครับที่หยุดภาพไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนรถไฟทีเดียวเลยครับ ครับแล้วก็อยู่บนรถไฟนะครับทุกคน อาจจะ ได้ยินเสียงไม่ชัดนะครับ เพราะว่า รถวิ่งเสียงดังนะครับทุกคน อยู่บนรถไฟครับ เลทเวลาไปเจ็ด หกนาทีแล้วครับแต่ มันไม่ ไม่มันไม่เป็นตามระบุ เขาไม่ได้ถึงตะตอนไม่ได้ถึงตะแบบว่าระบุในตั๋วโดยสารครับ ไม่ตามนี้มันมันถึงแบบว่าเกินเวลาครับ เก้าโมงสี่สิบเอ็ดแต่ยังไม่ถึงเลยครับตอนนี้ ครับ นี่ครับ วิวข้างนอกก็จะประมาณนี้ครับ ไม่รู้จะถึงอยุธยากี่โมงครับทุกคนตอนนี้ ยังไม่ถึงครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วครับอีกนิดเดียว จะใกล้ถึงแล้วครับทุกคน ใกล้ครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับทุกคนใกล้แล้ว นี่ครับข้ามสะพานครับ ใกล้ถึงอยุธยาแล้วครับทุกคน คลิปนี้ก็ผมขอไม่ถ่ายตอนถึงอยุธยาครับเดี๋ยวจะรบกวนผู้โดยสารท่านอื่นนะครับ จะไม่ถ่ายถึงอยุธยาครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับและสวัสดีครับ